ปวดหัวเข่าบวมเดินไปไหนไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกไม่ได้นอนดิ้นทุรนทุราย
ก่อนปวดจังเดินไม่ได้
อืม
ใช้น้ำร้อนประคบ ไปเรื่อยๆตอน
ไหนถึงตรงไหนอะคะ
ปวด ทีแรกมันปวดตรงนี้มันลงมานี่ มันมาอยู่ตรงนี้และทีนี้
อ๋อ ปวดตั้งแต่ส้นเท้า
สวัสดีค่ะ ณัฐดีบูลค่ะ ค่ะ ดีบูลจะช่วยดูแลกระดูกและข้อของเรานะคะ ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่นะคะ จะมีอาการปวดตามข้อ ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดเอว และหมอนรองกระดูกเสื่อม สาเหตุเนื่องมาจากน้ำไขข้อหรือหมอนรองกระดูกเกิดอาการทรุดและเสื่อมนะคะ วันนี้นัทก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูลค่ะ ดีบูลมีสารสกัดที่ช่วยบำรุงและฟื้นฟูกระดูกและข้อของเรานะคะ
มาเดี๋ยวนี้กินยาดีบูนไปแล้วก็ดีขึ้น
โอ้ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้ทำงานก็ได้
ค่ะตอนนี้บวมไหมคะคุณตา
มันเดี๋ยวนี้ไม่บวมเดินได้สบาย
ค่ะ
ลุกขึ้นเดินไปไหนไปได้
ค่ะเดี๋ยวให้คุณตาลองลุกขึ้นเดินให้เราดูนิดนึงค่ะคุณตาเดินมาตรงนี้
เดินได้ดีเดี๋ยวนี้พับหัวเข่าอะไรไม่เจ็บไม่ปวดแล้วเดินดีจ้ริงๆไม่บวมเลยเดี๋ยวนี้ยุบหมดแล้ว
โอ ค่ะก็ ไม่บวมเลยนะคะ เดี๋ยวคุณตานั่งลงค่ะเดี๋ยวให้คุณตาทานให้ดูเลยนะคะค่ะ ทานหมดเลยนะคะครั้งเดียวค่ะ ทานง่ายไหมคะคุณตา
ทานง่าย
ทานง่ายไม่ขม
กินง่ายทานไม่ขมไม่กินดี
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณย่าลองเดินนิดนึงนะคะตอนนี้คุณย่ากายภาพแล้วก็กำลัง ฝึกเดินนะคะเดี๋ยวคุณย่าลองนะคะลองเดินให้พวกเราดูนะคะจ้ะคุณย่า เดินได้หลายก้าวแล้วนะคะค่ะ
เดิน
จากที่คุณย่าเดินไม่คล่องแล้วก็เดินแรกๆเดินไม่ได้เลยนะคะตอนนี้เดินได้ ค่ะคุณย่าเดินได้เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวคุณย่าเดินกลับมานะคะค่ะ คุณย่าเดินได้ เยอะขึ้นแล้วก็อาการปวดก็เบาขึ้นเยอะนะคะ ค่ะ
ตอนทานแรกๆมันก็ปวดเนาะ
ค่ะมีอาการปวดตึงบ้างช่วงแรกแต่หลังจากที่ทานไปก็ จะเบาขึ้น
เบา ตอนนี้เบาเยอะ
ค่ะ นะคะ คุณย่าผ่าตัดช่วงไหนอะคะ
ช่วงขาข้อเท้า
ช่วง อ๋อผ่าตัด
แล้วก็ แขนด้วยค่ะ
อ๋อค่ะแขนตอนนี้ยกได้ไหมคะ
ยกไม่ขึ้น ตอนแรกยกไม่ขึ้นตอนนี้ถ้ายกได้มั่ง
อืม ไม่
ได้แค่เนี้ย
ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เทผงนะคะดีบูนลงไปเลยนะคะใน1ซองน้ำประมาณครึ่งแก้วนะคะจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะแล้วก็กลิ่นหอมไม่มีกลิ่นฉุนนะคะ ทานง่ายเดี๋ยวจะให้คุณย่าทานให้ดูเลยนะคะคุณย่าจะทานทุกวันค่ะวันละ1ซองหลังอาหารเช้านะคะคุณย่าลองทานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รสกลมกล่อมอร่อยดีจัง
<laughs> ไม่ขมใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ขมค่ะ
ค่ะค่ะ
อร่อยดีกินได้ทุกวันนะเนาะ
ค่ะคุณย่าบอกว่าทานแล้วอาการดีขึ้นนะคะรสชาติก็ดีค่ะก่อนที่ยังไม่ได้ทานดีบูลมีอาการปวดตรงไหนบ้างค่ะ
คุณป้าปวดสะโพกแล้วลงมาขา
จ้ะ
ทีนี้
ค่ะ
ก็ปวดก็บ่นอยู่ว่าเออเอายาอะไรมากินก็เลยมาเห็นรีบูนก็เลยเอามาทานดู
ค่ะ ไหนคุณป้าลองยืนให้ดูว่าปวดตั้งแต่ตรงไหนนะคะ
แล้วทีนี้พอกินรีบูนเข้าไปทีแรกกล่องนึงมันก็ปวดขึ้นมาตรงนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้มันมาปวดอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้พอกิน2-3กล่องสบายทำงานได้สบายสบายเลยล่ะ
แล้ว อ๋อค่ะค่ะตอนนี้ก็อาการเป็นปกตินะคะอาการที่คุณป้าเป็นเนี่ยก็คือปวดสะโพกกล้ามเนื้อนะคะร้าวลงขานะคะกล้ามเนื้อมีการอักเสบหดเกร็งนะคะค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวอ้อนะคะจะชงดีบูลให้กับคุณป้าทานตรงนี้เลยท่านนะคะดูเลยค่ะนี่เป็น
ค่ะไม่เป็นไร
สีเหลืองอ่อนนะคะรสชาติ ไม่มีกลิ่นฉุนนะคะรสชาติดีค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้ชงให้คุณป้าทานเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าทานเลยค่ะยกทานเลยค่ะทานหมดเลยนะคะ ดีบูลสูตรเข้มข้นของเรานะคะทานวันละ1ซองเท่านั้นนะคะหลังอาหารเช้าค่ะ ค่ะ
กินง่าย ขอบคุณรีบูนมากๆ
ค่ะวันนี้นะคะทุกท่านนะคะที่ได้ดูนะคะวิดีโอนี้อยู่ค่ะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้ลองทานดีบูลดูนะคะว่าอาการของท่านไม่ว่าจะเป็นอาการปวดสะโพกร้าวลงขาหรือว่าข้อเข่าเสื่อมกระดูกทับเส้นหมอนรองกระดูกเสื่อมปวดต้นคอนะคะสามารถทานดีบูลฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยค่ะ
สำหรับท่านที่มีปัญหากระดูกและข้อสอบถามเพิ่มเติมและสั่งซื้อดีบูนที่เบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ